Spirit Master ที่เคารพค่ะ โปรดปฏิบัติตามกฎของที่นี่ด้วยค่ะ อย่าฝ่าฝืนกฎเลยนะคะ หา คนธรรมดาคนธรรมดาแบบเธอน่ะมาพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงล่ะฮะ เร็วๆ รีบทำที่ฉันบอกให้ทำซะ ขนาดแถวฉันยังแซงมาแล้ว ยังไม่มีใครพูดอะไร แต่เธอกล้าเถียงฉันเรื่องกฎเหรอวะ โปรดทำตามกฎแล้วต่อแถวด้วยค่ะ ดี แกปากแข็งนัก ถ้าแกไม่ฟังฉันตอนนี้ ฉันจะทำให้แกหายไปเดี๋ยวนี้แหละ เออ แกเป็นใครวะมาขวางฉันทำไม ผมก็แค่นักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ชอบการกลั่นแกล้งนะครับ หืม ฮะ ฉันขยับไม่แขนไม่ได้เลย ไอ้เวรเอ้ย เป็นไปได้ยังไงกัน นักเรียนธรรมดาธรรมดา จะมีพลังขนาดนี้ แย่แล้วไอ้คนนั้นมันใครนะ มันกล้าไปยุ่งเรื่องของกุยหวูได้ ไหนกัน ไม่รู้สิ ฉันเพิ่งเคยเห็นไอ้หมอนั่นนะ ครั้งแรกน่าจะเพิ่งมาเป็น Spirit Master หรือมั้ง นี่มันยุคไหนแล้วจะมาทำตัวเท่เหมือนอัศวินชุดทองหรือไง เขายั่วกุยวูขนาดนั้นแล้วฉันพนันเลยว่าเขาตายแน่นอน แย่แล้ว ฉันจะแพ้ไอ้หน้าอ่อนนี่ต่อหน้าทุกคนไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของแกสักหน่อย อยากตายมากหรือไงวะ ด้วยจังหวะที่ถูกต้อง และตำแหน่งที่ดี แล้วก็จัดการล้มมันซะ ฮะ โอ้เฮ้ย ไอเด็กนั่นมันใครกันนะ เขาล้มกุยหวูภายในท่าเดียวเนี่ยนะ ฉันได้ยินมาว่ากุยหวูเป็นแชมป์ในการต่อสู้เขตใต้ดินเจียงหนานเลยนะ แต่ใครจะไปคิดว่าเขาจะถูกล้มได้ในท่าเดียว ไอเด็กเวรแกทำให้ฉันโมโหแล้วนะ ออกมา Berserker อสูร Berserker Black Bear ประเภทจู่โจมระดับสองดาว เลเวล อี สาม skill Brutal Impact ช็อค คำราม กรงเล็บเหล็ก จุดอ่อน ประเภทบิน ประเภทผี ตรงจมูกเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุด เงื่อนไขมาตรฐานเส้นทางสู่การวิวัฒนาการ สงต้าจัดการได้เวรนี่ซะ ระดับสองดาว เลเวล อี สาม นี่มันประเภทต่อสู้เพียวๆเลยนี่หว่า สู้ไม่ได้ง่ายแล้ววะแบบนี้ คลื่นเสียงคำราม ยาโอ้ แรงกดดันที่มหาศาล คลื่นเสียงคำรามงั้นเหรอ <laughs> อยากให้ฉันกลัวต่อหน้าคนพวกนี้ละสิ ดูเหมือนว่าคุณอยากจะเล่นกับผมนะครับ ดังนั้นผมก็จะเล่นด้วยก็แล้วกัน แกทำไมแกไม่ skill คำรามทรงต้าเป็น skill stun นี่ ขนาดพวกทหารรับจ้างคนอื่นยังโดน stun นี่หว่า แต่ทำไมมันไม่เป็นอะไรวะ เลี้ยงปลายออกมา สัตว์อสูรของเขา ต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆเลย โอ้นี่มันอะไรเนี่ยหมาฮัสกี้ไม่ใช่เหรอเออนี่หมาฮัสกี้ชัดๆดูจากรูปร่างแล้วฮัสกี้พันธุ์แท้เลยละ <laughs> ใครจะไปคิดว่าเนี่ยว่าจะมีคนเอาหมาฮัสกี้เป็นสัตว์อสูรไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเอ็งก็ กลัววิ่งฉี่แตกไปแล้วมั้ง <laughs> ดูนั่นดูนั่นเจ้าหมาน้อยมองมาที่ฉันด้วยล่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าครอบครัวของแกจะมีทรัพยากรให้แกมากมายเลยสินะนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่าแกทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้แต่ตอนนี้น่ะดูเหมือนฉันจะคิดมากไป สงต้าเห็นไอ้หมาฮัสกี้นั่นไหมวันนี้ฉันจะให้แกกินเนื้อหมาย่างเอง ได้ยินหรือเปล่าเหลียงป่ายพวกเขาดูถูกแกอยู่นะเว้ย ไปโชว์ให้พวกเขาดูหน่อยสิว่าแกได้มีอะไรดี <laughs> ใจกู ไอหมาตัวจ้อยอย่างแกจะมาทำอะไรหมีของฉันได้นั่นเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ เดี๋ยวแม่งไอเซอร์เบอรัสเหรอ เดี๋ยวแม่งไม่เข้ากลุ่มนี่หว่า ไม่อันนี้มันนอกบทไอ้ เหลียงปลายระวังมันดีๆล่ะ ช็อก ไอ้นี่ไม่ธรรมดา ส่งต้าอย่าหยุด สับไอ้เวรหน้าเกลียดนี่เป็นชิ้นๆซะบูทออิมแพค นี่เหลียงปลายเนเธอร์ไฟสไตล์ เนเธอร์ไฟสไตล์ เหลียงปลายระวัง เหลียงปลาย แย่ละอาการไม่ค่อยดีเลย แม่งเอ้ยมันเป็นเพราะฉันเองที่ไม่มีความสามารถพอในการออกคำสั่งฉันไม่น่าให้มันไปเผชิญหน้ากับประเภทโจมตีโต้ๆเลยถ้าเรารอโอกาสสวนกลับดีๆล่ะก็ก็คงไม่เป็นอะไรแบบนี้สินะ ไอ้หมีบ้านี่ คู่ควรกับประเภทโจมตีแรงอีจริงๆ ถึงเหลียงปาย จะต้านพลังของมันด้วยไฟนรกได้ก็ตามเถอะแต่ว่า ดูเหมือนฉันจะคิดถูกนะถึงจะเป็นหมีแรงอีแต่ถ้าถูกไฟนรกนั่นตรงๆ ทั้งร่างกายและวิญญาณคงทนไม่ไหว โซเซไม่มีสติและเหมือนว่าทั้งสองจะโดนเข้าอย่างหนักเลยล่ะ ขอโทษนะเหลียงปายที่นายเจ็บเพราะฉัน ฉันผิดเองล่ะ งั้นนายก็กลับไปพักผ่อนดีกว่านะ แต่ว่านายท่านท่านจะทำยังไงถ้าผมกลับไปล่ะ ไม่ต้องห่วงนะฉันมีแผน ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไอ้โง่เอ้ย แกอยากตายจริงๆสินะ ฮะ แกกล้าขนาดถึงที่เรียกสัตว์อสูรกลับเลยเหรอ ถ้าสัตว์อสูรแกบาดเจ็บ แล้วแกยังจะให้มันสู้แทนแกอีกหรือไง คนแบบแกที่ไม่สนใจว่าสัตว์อสูรจะเจ็บหรือเปล่าอย่างแกนะ ไม่ควรเรียกตัวเองว่า Spirit Master ด้วยซ้ำเออไอเด็กน้อย แกคิดว่าการเป็น Spirit Master จะเดินอยู่ท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์หรือไง ตอนฉันทำภารกิจฉันยังแทบเอาชีวิตตัวเองไม่รอด แล้วจะไปมีเวลาห่วงไอสัตว์อสูรได้ยังไงกันล่ะ ลืมไปซะ ฉันไม่มีเวลามาเถียงกับแกหรอกนะสงต้าฉีกมันเป็นชิ้นๆซะ อ๋อ หยุดซะ กุยวูนี่นายไม่สนใจกฎของที่นี่เลยหรือไง ถึงแม้นายจะมีความแค้นอะไรกับใครก็ตาม นายไม่ได้ถูกอนุญาตให้มาต่อสู้ที่นี่ นั่นนายน้อยไม่ใช่หรอ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ อย่าบอกนะว่าเขามาที่นี่เพื่อดูแลกลุ่มโลหิตเหล็กกล้านะ กลุ่มโลหิตเหล็กกล้านั่นดังมากเลยนะ ถ้าเทียบกับนายน้อยกลุ่มนั้นแล้วแทบสู้ไม่ได้เลย นายน้อย แสดงว่าเขาเป็นลูกของเจ้าเมืองงั้นเหรอ นายน้อย ผมรู้กฎนะแต่มันไม่ได้ใช้แค่กับทหารรับจ้างทั่วไปหรอกเหรอ แถมไอเด็กนี่มันก็มาดูถูกผมอีก ดังนั้นมันก็สมควรที่จะถูกลงโทษแล้วนี่นา ผมหวังว่าคุณจะปล่อยผ่านไปนะครับ หรือคิดว่าปล่อยผ่านไปเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มโลหิตเหล็กกล้า แล้วก็อย่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะดีกว่านะครับ ปล่อยผ่านไปเพื่อนาย ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ และเท่าที่ฉันรู้ นายไม่มีคุณสมบัติพอที่จะพูดแทนกลุ่มโลหิตเหล็กกล้านะ อี เฮ้ยก็ได้ในเมื่อนายน้อยอยู่ที่นี่ ฉันจะปล่อยแกไปในวันนี้ แกอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าแกในเมืองนี้อีก ไม่งั้นแกตายจริงๆแน่ สงต้ากลับได้ เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันซูฉีล่า เป็นนายน้อยของเมืองนี้นะ ผมชื่อเย่เจียนซิง ขอบคุณสำหรับเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะที่นายยังช่วยคนของฉันได้เลย ดังนั้นฉันสิควรจะขอบคุณ ยังไงก็เถอะคุยวูอาจจะไม่เก่งแต่สัตว์อสูรของเขานั้นแข็งแกร่งมาก แต่นายก็ยังทำให้มันบาดเจ็บได้นั่นสุดยอดมากเลยนะ แต่นายต้องระวังเขาไว้ล่ะ เพราะเขาเป็นคนขี้แค้นนะ ดังนั้นเขาไม่ปล่อยนายไปแน่ ถ้าฉันไม่มา ขอบคุณที่เตือนครับ ลานสมัครทหารรับจ้าง หาคนเข้ากลุ่ม หมาป่าสุดโหดครับ ไม่จำกัดอายุ เลเวล ถ้าคิดว่าแน่มาสมัครเลยจ้า กลุ่มทหารไทยเก๊รับสมัครอยู่นะ ถ้ามีสัตว์อสูรประเภทโจมตีพิจารณาพิเศษเลย กลุ่มปรมาจารย์หมา เราต้องการคนที่มีศิลปะป้องกันตัวด้วยนะจ๊ะ กลุ่มสาวหวานสุดแซ่บ เราต้องการหนุ่มๆผิวขาวแล้วก็เต้นได้นะ หืม ฮ่า นั่นเธอนี่ หูใส่เสื้อผ้าดีๆ แล้วแทบจำไม่ได้นะ